โอ้โอ้ ทุกคนคะ และอยู่ๆในขณะที่ ว่าเรากำลังหลงทางและคิดว่า situation จะแย่กว่านี้ไม่ได้แล้ว รถยางแตกค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาเจอกันกับพีทมาชาและพี่อเล็กซ์โอปป้าค่ะ เย้ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับภารกิจ no internet no G P S ในประเทศอังกฤษหลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยพีทกับพี่อเล็กซ์เนี่ยไปผจญรอบลอนดอนกันมา ไปตามหา location หนังดังต่างๆ แบบไม่ใช้ จี พี เอส นะคะครั้งนี้ค่ะ ทีมงานส่งดิฉันออกภารกิจอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ไม่ใช่ในลอนดอน รอบนี้เราออกไปนอกลอนดอนนางส่งดิฉันไป Somerset ค่ะ ซึ่งคือที่ไหน เพราะว่าวันนี้ทุกคนเลย์นะคะเป็นผู้สนับสนุนใจดีของภารกิจของเราในวันนี้นะคะ รสชาติใหม่นะคะ ทุกคนก็คือรส Cheddar Cheese นั่นเอง รสชาติ British บริใจสุดฤทธิ์นะคะ กินเข้าไปปุ๊บก็คือหน้าพีชชี่สตีเฟนบิวกี้บัมกินอเล็กซ์พี่มาธาก็คือลอยมา เขาออกคอลเลกชัน Lay's Around the World เนาะและใช่ค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของประเทศอังกฤษค่ะ หลายคนเนี่ยไม่รู้ว่า Cheddar Cheese มาจากที่อังกฤษทีมงานเลยส่งดิฉัน ตามหาถึงต้นตอของ Cheddar Cheese ที่อังกฤษกันค่ะ ออกนอกลอนดอนครั้งแรกแบบ no G P S no internet เนี่ย รู้สึกว่าถ้าเราต้องขับรถเองมันก็จะข้ามเลเวลไปนิดนึงเนาะนี่เพิ่ง เอฟ สอง คือถ้า F นี้ดูดี เอฟ สาม เอฟ สี่ อาจจะได้เห็นเราขับรถกันเองนะคะ F นี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะมีลุงโอนะคะ ที่จะมาขับรถพาเราไปกันเนาะ We're gonna go to Somerset without G P S without internet.
Good to know.
ไม่เป็นไร เพราะเรามี
สิ่งนี้
คิดว่าไม่ใช้ จี พี เอส ไม่ใช้อินเทอร์เน็ต แล้วจะทำอะไรฉันได้หรอ ใช่ค่ะ กูก็ไม่รู้ว่ากูจะดู map สิ่งนี้ให้มันรอดยังไง
อ่านอ่านออกเลยเปล่า
ตามหาชีสอายุเยอะที่สุดจากร้านขายชีสชื่อดังเมืองซัมเมอร์เซ็ทที่นี่เนี่ยก็คือโด่งดังมากเรื่องชีสอะทุกคนโดยเฉพาะ Cheddar Cheese ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคือร้านไหน และอายุเยอะที่สุดคืออายุเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้นะคะคือเราจะต้องเดาเองจากคำใบ้เหมือนครั้งก่อนๆ Anyways, let's start from the map.
So we need to find cheddar.
You know the town is called Cheddar?
Well, it has to be, right? Cheddar is from Cheddar.
Cheddar cheese.
It's like Gouda is from Gouda.
Yeah, makes sense.
You didn't know that? <laughs>
จริงเหรอ คือมันมีเมืองชื่อเชดด้าเหรอ
Okay.
Do you know how to use this?
I think I do.
So I think.
No.
I think ไม่เดี๋ยวฟังก่อนสิ
No, no,
ไม่
wrong. You go all the way to the back.
What? No! No!
No.
How do you know?
Look. Oh my gosh.
<laughs> เอาไปไหน
Okay, you have the list.
อ่า
And you go to C.
เนี่ยคนเขาทำเป็น คนเขาทำเป็น
Okay, and then you find cheddar.
C
ฮะ
C E.
Cheddar, Cheddar, six. Cheddar, Somerset, six J two. That means page six.
Six two
J.
and then J Cheddar. โอเค เราเจอเมืองเชดดา We need to like find a map from where we are, no?
Yeah.
We're gonna take M four, I think. คือเราจะพยายามเกาะทางหลวงหมายเลขที่น้อยๆเอาไว้ เพราะว่าจะเป็นเส้นหลักทุกคน แล้วเราจะพยายามเกาะเส้นใหญ่ๆเอาไว้ แล้วจะคอยดูป้าย และนี่คือแผนของเราค่ะ เราแล้วเธอรอกินไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขึ้นรถเข้าไปนั่งกินกัน เพราะตอนนี้ร้อนมาก ขอขึ้นรถก่อนนะคะทุกคน British Summer Transition ด้วยเลยแล้วเราถึงรถเรานะคะ แต่ว่าคนขับไม่อยู่ <laughs> พวกหนู figure the way แล้วนะ ว่าจะไปยังไง
ตามคุณแล้วกันผมไม่เอา
อุ้ยแรงมาก
ผมตามคุณนะ
ตามสัญชาตญาณบ้างก็ได้ลุงก็คือ
Smell like cheese.
You go.
กลิ่นชีสตีนะ
Tastes like cheddar cheese. Surprise, surprise.
Give the master chef like review.
Um, the crisp is immaculate.
โอ้
Like it's really strong.
It's so cheesy, yeah.
Stop being cheesy, love.
เอ๊ะ cheesy นะคะนอกจากจะแปลว่าแบบเป็นชีสชีสมากๆแล้ว cheesy ยังแปลว่าแบบยังไงเดียเสี่ยวเหรอ cheesy like เสี่ยวอะ
เอออะไรประมาณนั้นอะ Like, oh my god, you're so cheesy.
เป็นรสที่บอกเลยนะว่าถ้ากินเสร็จต้องดูดนิ้วตาม
Mm, it is.
อันนี้เป็นสำนวนด้วยนะทุกคน finger licking good is like when you eat something and it, it's so good that you need to lick your finger afterwards. และวันนี้เราจะไปตามหาอีเจ้าเชดดาที่เป็นต้นกำเนิดของสิ่งนี้กัน นอกจากอังกฤษแล้วเนี่ยยังออกรส garlic bread นะคะ ขนมปังกระเทียมจากอิตาลีด้วย เขาบอกว่าเป็นรสชาติที่กินแล้วคนอิตาเลียนจะไม่โกรธนะคะเฮ้ยกลิ่นเนยก็คือแบบหอมเนยจริงอะไรจริงทุกคนเอ้ยอร่อยเลย I like both flavors.
Uh-huh.
เฮ้ยพอกินด้วยกันแล้วคือเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ
ได้ปะล่ะ
ถ้าเป็นฉัน ถ้าเวลาฉันซื้อฉันจะซื้อสองรสนี้พร้อมกัน แล้วฉันจะเทใส่ถ้วยเดียวกัน
Yeah.
แล้วคลุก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 
Uh-huh.
like
I can't stop eating it. I can't, love.
Why, why, why won't you have some more?
<laughs>
I think you'd rather have some more than that.
Have some more, love. <laughs>
Oh, thank you very much. How kind of you.
อิตาเลียนไม่โกรธแต่กูว่าตอนนี้คนอังกฤษโกรธแล้ว
<laughs>
แต่ใดๆก็ตามหวังว่าวันนี้นะคะ เราจะไม่นั่งรถเลยกันไปจนถึงอิตาลีนะคะ plan ของเราก็คือวิ่งยาวเส้น เอ็ม โฟร์ ไปเรื่อยๆนะคะ ทางเมืองบริสตอลแล้วเดี๋ยวตั้งหลักอ้อมนอกเมืองไปทางใต้กัน นี่ไง ป้ายเขาเขียนว่าบริสตอลสามสิบสี่
Bristol, Newport, Cardiff.
เอ็ม สี่ อ่ะเป็นทางตรงอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวเราไปตามทางแล้วเดี๋ยวน่าจะพอเห็นป้ายไหนมันขึ้น เอ็ม ห้า หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็น่าจะสักอีกสักครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที แล้วเดี๋ยวคิดว่าเราตั้งหลักมองหาป้าย เอ็ม ห้า กัน แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนก็คือวันนี้ถ้าเกิดว่าเราจวนตัวจริงๆเนี่ยทีมงานบอกว่าเราสามารถใช้ตัวช่วยได้คือใช้อินเทอร์เน็ตได้ สอง นาที ถ้าถ้าเราไม่รอดจริงๆ เราจะมีตัวช่วยนั้นอยู่ ว้า <laughs> น่ากลัวมาก
So that's junction seventeen ดำๆเนี่ยแหละก็คือ junction
เมื่อกี้เราเพิ่งผ่าน junction สิบเจ็ด มันจะมีป้ายที่เขียนเอาไว้อยู่
ไม่ไงทำอ่ะ
ซึ่งถ้าดูตามสิ่งนี้ก็คือ
นี่ไงสิบเจ็ด
that's seventeen
Seventeen.
เราต้องออก junction ยี่สิบ เพื่อที่จะไป เอ็ม ไฟว์
Come with you next time you come.
J nineteen, J twenty.
Yeah, twenty.
อุ้ยทุกคนก็คือเห็นเมฆครึมๆตรงนั้น ไม่รู้ว่าวันนี้จะฝนตกไหมนะคะ จะ add on ความยากใน challenge นี้หรือไม่ เฮ้ยนั่นไงมี เอ็ม ไฟว์ มีป้าย เอ็ม ไฟว์ ดิฉันได้กลิ่นว่า เอ็ม ไฟว์ อยู่ไม่ไกล มาแล้วยี่สิบ
ยี่สิบ
เอ็ม ห้า ของเราทุกคน
หนึ่ง M คืออะไรฮะ
หนึ่ง M คือหนึ่งหนึ่งเมตร ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งไมล์หรอ
เมตร ไม่ใช่ miles.
ไมล์
We use we use miles here in the U K. Excuse me, we don't use kilometers.
เออเดี๋ยวทำไมเราถึงข้ามสะพานนี่เรายังถูกใช่ไหม
What river is that?
ที่เราข้ามแม่น้ำตรงนี้ หลังจากเลี้ยวเข้า เอ็ม ไฟว์ ข้ามสะพานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตาม map ก็คือเราวิ่งยาวไปจนถึงทางออก ยี่สิบเอ็ด แล้วต้องฉีกออกถนนเส้นเล็ก เอ สามเจ็ดศูนย์ นะคะทุกคน ซึ่งจุดนี้แหละคือความยากของจริง
เห็นไหมมันก็จะมีอันนี้ก็
ยี่สิบมาแล้วแม่ ยี่สิบ มาแล้ว
Let's go.
ครึ่งไมล์จะถึงทางออกอย่างนี้ three seventy there you go.
Yeah, that's us.
เฮ้ย นั่นไง นั่นคือเรา เราคือตรงนั้น เอ สามเจ็ดศูนย์ ยี่สิบเอ็ด
Not yet.
Oh, I think I reckon that's like the town.
Oh, there it is.
Yeah.
Yeah.
Weston-super-Mare.
Yeah, I reckon that's like, that looks like a big town that way, but
Yeah, Cheddar.
Cheddar!
Cheddar!
Italian cheese!
Cheddar!
Cheddar
Cheddar!
Gorgeous cake.
Cheddar!
Oh, but yeah. Oh, this.
เกลียดการที่map แบบตัดตรงหน้าสิ่วหน้าขวานพอดีเลยอีดอก
อ๋อ นี่ไงนี่ไง
We need to go left to a yeah three seven one three seven one
A three seven one.
Yeah, okay. Now we going left, okay?
yeah left
We're going left.
Yeah.
left
Definitely have to go left,
We're going left, right?
Yes.
okay?
yeah left <laughs>
Left. <laughs>
One eternity later.
ทุกคนข้างทางไม่มีอะไรเลยตอนนี้ ไม่สามารถหาแลนด์มาร์กอะไรได้เลย แวะถามคนที่ petrol station มา
We got Congers
นี่ไง Congress Street.
Congersbury.
ฮะโอ้โอ้ทุกคนคะ และอยู่ๆในขณะที่ว่าเรากำลังหลงทางและคิดว่า situation จะแย่กว่านี้ไม่ได้แล้ว รถยางแตกค่ะ
และตอนนี้ก็เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย ไม่เป็นไรนะคะทุกคน รถยางแตกอยู่หน้าการาจพอดี
ข้างๆก็คือมีอู่ซ่อมรถอยู่ข้างๆพอด
อุ่มอู่ซ่อมพอดี
ี
ว่า
สุดๆไปเลย
So literally flick through.
ทุกคน situation ระทึกขวัญมาก สรุปว่าอียางสำรองอะไรก็ไม่ไม่ฟิตนะคะ แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็คือคุณพี่ร้าน garage ตรงเนี้ย ก็เลยบอกว่างั้นเอายางสำรองรถเขา ซึ่งดันเป็นรุ่นคล้ายๆกัน
ยี่ห้อเดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกัน แล้วพอใส่เข้าไปก็ฟิตพอดี เขาก็เลยให้ยืมไปก่อน แล้วก็เออให้วางมัดจำเอาไว้อะไรเงี้ย แล้วก็คือไป sort ไปเปลี่ยนยางอะไรให้เรียบร้อยแล้วค่อยเอายางมาคืน แล้วเขาก็จะคืนเงินให้ คือแบบโคตรใจดีคุณพี่คนนี้ ชีวิตติดคอนเทนต์ เอาเป็นว่าถ้าไปถึงเชดด้าแล้ว ขอให้ร้านชีสหาไม่ยากละกัน ฮัลโหลกุ๊กไก่ กุ๊กไก่ได้ยินพี่ไหมคะ สัญญาณพี่ก็คือมีน้อยมาก ชีวิตพี่ก็คือมีพลังงานเหลือน้อยแล้วเช่นกันในตอนนี้ โอเคกุ๊กไก่ พี่ขอใช้สิทธินั้นในการใช้ จี พี เอส ตอนนี้เลย จังหวะนี้ขอใช้สิทธิ์นี้เลย
อะไร
นะคะ
อุ้ยเน็ตที่ไทยก็โหลดอยู่เหมือนกัน
มึงกูอยู่กลางป่าเน็ตที่ไทยต้องเร็วกว่านี้ กูไม่รู้สัญญาณกูจะตัดตรงไหนรอบข้างกูหันไปด้านไหนเจอแต่ป่าค่ะกูไก่ตอนเนี้ย
มา เป็นคำศัพท์วัยรุ่น หนูให้พี่พีทเรียงยศคำคำนี้จากน้อยยศน้อยไปหายศมาก
It's gonna be Alex and I now.
What?
อืม
หนึ่งตัวมารดา สองตัวมัม สามตัวสูติ สี่ตัวแม่
อันนี้แก่แล้วล่ะ
ห้าตัวให้นมบุตร
มาใครเป็นคนคิดคำถาม
เดี๋ยวนะ ตัวแม่
ตัวแม่ตัวมามตัวมันดา ตัวสูติ ตัวให้นมบุตรโอ้ยอันไหนอะอันไหนก้อนน่ะ
เออ อ่า นั่นไง
ตัวแม่ตัว มัมอะไรวะ
เออ ตัวมัม ตัวมันดา ตัวให้นมบุตร แล้วก็ตัวสูติสุดท้าย อ่ะ
อ่ะ
คำตอบสุดท้ายครับ
ถูกต้อง
เย้ กูถามจริงๆมันมียศเลี้ยงด้วยเหรออันเนี้ย
คือเรียกเป็นยศใช่ไหมเนี่ย
ดิฉันจะขอใช้สิทธิ์นี้เพื่อเปิด
กันว่า
จี พี เอส ในตอนนี้แหละคือพีทอยากรู้มากว่าตอนนี้พีทอยู่จุดไหนในโลกใบนี้ ตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมีแยก แล้วเราก็ keep left แล้วก็ตรงอย่างเดียว ตรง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 เอาไว้ just keep left เลยทุกคน left อย่างเดียว ถ้าเจอแยกให้ซ้าย แยกให้ซ้าย พี่คิดว่าพอซ้ายที่สองเนี้ย
อืม
ซ้ายที่สองเนี้ย ก็คือเราจะต้องเห็นป้ายเชดด้าละ เพราะว่าตรงนี้คือเมืองเชดด้าของเรา
โอเค
คือเหมือนเราอยู่ในเขาเนี่ยตรงเขียวๆเนี่ยเราจะต้องแบบเขียวๆผ่าน
จริงอยู่ในป่าจริง
เราจะต้องผ่านอีป่านี้ไปก่อนเว้ย
Somerset.
เย้
Somerset sign.
Somerset เชียนี่เราเพิ่งถึง Somerset หรอ What the feel แบบเชียงใหม่อยู่เอาดีๆ
เหมือนขึ้นเขาเหมือนกันนะ
Two thousand years later.
คือยังไม่เห็นป้าย Cheddar เลยอะจนถึงตรงนี้แต่ว่าก็
เธออย่าลืมว่าเราเข้ามาในหลืบเราเข้ามาในป่า เราเข้ามาผ่านป่า ป้ายมันก็จะน้อยๆหน่อย
ไปถึงแล้วยังต้องไปหาอีร้าน Cheddar แต่คิดว่าไม่ยาก
ไอจะกิน Cheddar ให้หมดเมืองเลย
อ๋อเหรอจะเอาให้คุ้ม
เออไม่หิว
ถ้ามึงไม่อร่อยนะอี Cheddar Cheese ที่เมืองเชดด้าเนี่ยมึงต้องอร่อยแล้วนะโอเคไหม
เออ
เขานะ
ว้าว
คุณเคยสังเกตไหม
Cheddar ทุกคนในที่สุดเราก็มาถึง Cheddar ค่ะ เย้เรามาถึงเมืองเชดด้าแล้วนะคะก็คือเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่เรียกว่า in the middle of nowhere ของจริง ก็เนี่ยดูข้างหลังก็เป็นความแบบหมู่บ้านฮอบบิทฮอบใจมึงอยู่ในเขาจริง
อยู่ในเขา
ทีมงานส่งฉันมาทำอะไร นึกว่าจะมาไม่ถึงแล้วทุกคนแต่สุดท้ายเราก็มาถึงนะคะ แต่ภารกิจของเรายังไม่จบเท่านี้เพราะว่าพอเรามาถึงแล้วเนี่ยเรายังต้องไปตามหาอีชีส Cheddar ที่เก่าแก่ที่สุดอยู่ เมืองเนี้ยไม่ได้ตั้งชื่อตามชีสแต่ชีสถูกตั้งชื่อตามเมืองนี้ คือในเขตซัมเมอร์เซ็ทเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องการทำชีสมากๆนะคะ ซึ่งคำใบ้ที่ทีมงานให้มาสำหรับร้านชื่อดังที่มี Cheddar ชีสที่แก่ที่สุด The blank blank cheese
Blank.
blank ห้าตัวอักษร cheese แล้วก็มีอันสุดท้ายก็เป็นเจ็ดตัวอักษร
I know the last one.
Oh, you know the last one?
Factory.
How do you know?
I'm guessing. I'm a good guesser. So I reckon it's the something something cider cheese factory.
Cider cheese
Cheese?
มีคำใบ้อีกค่ะ
มีใบในใบเหรอ
Oh my, oh my god.
Oh my oh my god โอพระสงฆ์ตอนนี้ <laughs> พิธีกรรับทราบ like George.
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
Is it something to do with George?
It's gorge, isn't it?
George George
G G
Gorge.
George
O G E.
และคำใบ้สุดท้ายที่เราได้เป็นภาพปริศนานะคะทุกคนคือภาพร้านที่ถูกเซ็นเซอร์ชื่อร้านออกไป
Oh right. เอาตูมนี้ร้านข้างๆมีป้ายปะ
กำลังจะซูมเหมือนกัน Cider ไปตามหาอีป้าย cider อันนั้นก่อนดีกว่า That's a cat น้อง น้องแมว Cheddar โอ้ยน้องจะตามมาเหรอ Are you going to find the cheddar cheese with us?
เงี้ยวเงี้ยวอยู่
เมืองน่ารักมาก สิ่งที่มีมากมายพอๆกันกับ Cheddar ในเมืองนี้นะคะ ก็คือ cider
Company.
Cheese Company. There we go.
Yeah, it should be this one.
Is it this one? Did you
Yes.
did you what?
Yeah, it's the black one.
Yeah, look, Cheddar.
Yeah, look.
But is it this building?
Yeah.
Oh yeah, it's from this angle.
Yeah.
นี่เราต้องมาตรงนี้แล้วเราต้องดูมุมนี้ ตรงนี้ และสิ่งนี้ข้างหลังถูกต้องแล้ว
พามพา
แล้วมันก็ฟิตไอ้ตรง gap ของเราถูกปะ
ใช่ป้ายเราแบล็คแบงขาวขาวแล้วก็ดำดำ
The Cheddar C H E D D A R G O R G E Cheese Company ไหน Factory
เฮ้ยใกล้กันน่ะใกล้ๆกัน
เราเจอแล้ Um, I'm on a mission to try to find the oldest cheese, like cheddar cheese.
Okay.
Is it here?
Because our vintage is our oldest one at the moment. It's fifteen months old, but normally it's two years old.
Okay.
It sort of starts to lose its flavour.
Do you have it in the store or?
Yeah, yeah.
Oh yeah?
Yeah, so cave at twelve months, but matured in a cave.
They mature in the cave.
Yeah, this one.
Cave mature. Look at who's a cheese lover.
Really? Like,
ใช่
oh, จริงดิ
It's an, an old press, pressing the cheese down. We press our cheeses for three days.
ฮะสรุปว่ามันไม่ใช่คำว่า George นะทุกคน เพราะว่า George มันต้องสะกดว่าแบบ G
G E O R G E.
G O R G E อันนี้ก็คือเป็น gorge
Yeah.
gorge ในเมืองนี้ก็จะเห็นคำว่า gorge เต็มไปหมดนะคะ ซึ่งคำว่า gorge ก็คือแปลว่า what is gorge?
I think it's a passage in between the mountains, a longer passage.
เป็นช่องระหว่างเขาอะไรเงี้ยระหว่างแคนยอนหรือเมืองเชดด้าเนี่ยก็คือเป็นเมืองที่แบบมีช่องเขาเยอะมีเทือกเขา ช่องเขาที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะ Once upon a time there was a woman เอานมไว้ในถ้ำเพื่อให้มันเย็น but she forgot and left it there.
Classic.
ทำให้เน่าเสียกลายเป็นเนยแข็งนะคะ พอคนในหมู่บ้านลองชิมก็รู้สึกว่าอร่อย คำถามคือ คนแรกที่ลองชิมคือรู้สึกยังไง อีกกระบวนการที่ทำสิ่งนี้ก็คือเขาเรียกว่าแบบ cheddaring ด้วยบ่มเอาไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิคงที่นะคะ ในถ้ำที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสม ซึ่งวันนี้ใน hamper ของเราก็มี Cave Matured Cheddar ด้วย The only cheddar made in Cheddar เป็น company เดียวเป็นที่เดียวในทั้งเมืองเชดด้าที่ทำชีสที่นี่นะคะ ที่ถ้ำแห่งนี้ในเมืองเชดด้า Vintage นะคะหมักหมมมาแล้วกว่า สิบห้า เดือน year and a bit Cave one ส่วนอันนี้เป็นอันที่ vintage บ่มมานานกว่า มาลองดูกัน
Mm, it's nice. Mm.
Like the bat shit.
รสชาติชื้นๆ เหมือนอยู่ในถ้ำ
I feel dirt.
อืมและอันนี้คืออันที่บ่มมาแล้ว สิบห้า เดือนนะคะ
Vintage.
The vintage
Wow.
I prefer the vintage one.
I prefer the cave one.
ฮะ
You dirty little girl.
นัว
Mm.
ถ้าหากอยากลอง Cheddar Cheese แท้ๆ แบบไม่ลำบากนะคะ ขอแนะนำเล Cheddar Cheese เลย อร่อยนัวถูกใจหาง่ายแบบไม่ต้องพึ่ง GPS ไม่ต้องพึ่งความหลงทางและไม่ต้องพึ่งรถที่ยางแตกนะคะ ก็หาซื้อได้ที่ซูเปอร์ชั้นนำนะคะ ทั่วไปเลยอะไรเนี่ย ก่อนไปส่งท้ายให้ฝากไปซื้อเป็นสำเนียง British ด้วย อย่าลืมไปหาซื้อคอนเจอร์นะ มาท่างงแล้วเพราะว่าเอ๊ะมึงพูดภาษาไทยก็ดูฟังไม่เหมือนแต่ภาษาอังกฤษก็ดูไม่ใช่นะคะยังก็ตามไปหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ เลรส Cheddar Cheese แล้วก็รส garlic bread ขนมปังกระเทียมสิ่งนี้นะคะ
That's it for today นะคะทุกคน
That's it for today. <laughs> ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วนไปเป็นกำลังใจให้ชะนี พี่เขาที่เต็มไปด้วยคอนเทนต์ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอหาทางกลับไปนั่งกินเลสบายๆที่ลอนดอนต่อก่อน แล้วมาดูกันว่าในคลิปต่อไปพีทพี่อเล็กซ์และมาทาจะพาทุกคนไปผจญภัยกันที่ไหนอีกในอังกฤษนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปกันละ bye. เย้